นะ ผมถึงบอกว่างานนี้ครับมันไม่เหมือนเดิมครับ ไอ้จตุพรนะ ไอ้สนธิ <laughs> โอ้ยกูขำพวกมึงเว้ย ไอ้จตุพรไอ้สนธิครับ นะกูถามหน่อยว่า นะครับ มึงพาคนเสื้อแดงไปตายจตุพรมึงรับผิดชอบอะไรกูถามหน่อย เขาติดคุกมึงเคยไปดูแลไหม อย่างพวกกูมันกูเกี่ยวข้องตรงนั้นเหมือนกันแต่พวกมึงเคยดูแลพวกกูไหม นะพวกมึงเคยช่วยเหลือพวกกูไหมมาม่าห่อหนึ่งมึงเคยช่วยกูไหม ชะตากรรมก็อยู่การเครือ ต่อสู้เหมือนกันท่านผู้ชม นะพี่น้องต้องต้องมีสตินะครับ นะ ต้องมีสติ นะครับ แต่ก็เชื่อนะครับว่าม็อบจะมีคนมาเยอะครับ ยาบ้าไงครับ แก๊งคอเซ็นเตอร์ครับ ยาบ้าแก๊งคอเซ็นเตอร์บ่อนเถื่อนครับ นะเงินกู้โหดครับนะ <laughs> เห็นหรือยังครับเทาๆทั้งหลายครับ นะที่จะมามาร่วมกับมัน นะแต่รัฐบาลนี้นะครับ แม้แต่กองทัพก็ประกาศแล้วครับว่า ไม่มีการยึดอำนาจครับแต่มันเชื่อไม่ได้หรอก มันก็นะครับประยุทธ์มันไม่เคยพูดหรอกครับว่าจะยึดอำนาจครับหมดเวลาแล้วไม่มีแล้ว นะครับไม่มีเรื่องยึดอำนาจนะครับผมไม่เชื่อครับแต่สถานการณ์มันเนี่ยครับ เงินเท่านั้นแหละครับ นะเกิดเขาเงินมาฟาดหัวล่ะครับทำไงล่ะครับ เพราะว่าฮุนเซนมันไม่มีอะไรจะเหลือแล้วครับ มันต้องการล้มอย่างเดียวครับว่าการเมืองในประเทศมันประชาชนก็ไม่เอามัน แก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องไม่ได้ครับนี่ล้นพ้นตัวครับ นะ ต่อไปครับทหารก็จะไม่มีเงินเดือนแล้วครับโดยเฉพาะขาดรายได้ของ นะครับท่านอุ๊งอิ๊งนะครับนะปิดด่าน นะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับหรือว่าสิงการพนันก็เข้าไม่ได้ นะโดยเฉพาะ นะครับรายได้หลักของเขาคือบ่อนครับ อย่างอื่นไม่มีครับ ได้มันก็กินโกงกินเฉพาะครอบครัวมันครับไม่ถึงมือประชาชนครับ นะ นั่นแหละครับ ถ้าต้องการทำเพื่อฮุนเซนครับไปครับ แต่ถ้าทำเพื่อทักษิณอุ๊งอิ๊งครับอยู่ครับไม่ต้องไปครับ ท่านจะเอาประโยชน์จากส่วนไหนก็เอาครับ เพราะว่าเป้าหมายนี่เขาแค้นสองพ่อลูกนี้ครับ นะว่ามึงมาปราบทำไมแก๊งคอลเซ็นเตอร์มึงก็รู้อยู่ กูหาแดกกับพวกนี้ไงฮุนเซนมันพูดอย่างนี้ครับถ้ามันพูดได้กูหาแดกกับพวกนี้ประเทศกูจะอยู่ได้ยังไงล่ะครับอำนาจกูจะอยู่ได้ยังไงครับ นะในเมื่อประชาชนก็ไม่เอาแก้ปัญหาปากท้องประชาชนก็ไม่ได้ครับประชาชนอดอยากครับ นะเข้ามารักษาเจ็บป่วยก็ต้องเข้ามารักษาที่เมืองไทยครับ นะเพราะว่าหมอที่นั่นบางที่มันก็เครื่องไม้เครื่องมือไม่มีครับเห็นภาพหรือยังครับท่านท่านผู้ชม คุณจะไปตามตูดพวกนี้ครับ นะดูสิครับ สนามบินมันยึดนะครับ ไอ้ลิมเนี่ยครับ ไอ้พิภพไอ้สุริยใส ไอ้ประสานนะครับไอ้สมชายแสวงการครับ มึงต้องจ่ายหนี้ครับ มึงต้องจ่ายค่าปรับสนามบินก่อนครับ ห้าร้อยครับห้าร้อยยี่สิบสองล้านครับมึงต้องจ่ายก่อนนะ ไอ้สนธิต้องกลับไปติดคุกใหม่ครับ ไอ้สนธิต้องกลับไปติดคุกใหม่ครับ โกงเงินธนาคารกรุงไทยพัน นะครับเจ็ดสิบแปดล้านครับ มึงต้องกลับไปติดคุกใหม่นะ มึงถึงออกมาครับ เพราะว่า ฎีกาตัด นะครับจำคุกยี่สิบปีมันออกมาได้ยังไงครับท่านผู้ชมผมสงสัยนะ เออ เออ ไอ้ไอ้ทนายนกเขามึงไม่สงสัยเลยหรือว่า นะครับบิดามึงอยู่ข้างๆมึงน่ะ มันออกมาได้ยังไงมันติดคุกจริงหรือเปล่า นะ มึงต้องไปสอบสวนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ด้วยครับออกมาได้ยังไง ต้องเอากลับไปติดคุกใหม่ครับ นะ เห็นหรือยังครับยี่สิบปีมันออกมาได้ยังไงครับขนาดท่านทักษิณหนีนะครับไปอยู่ต่างประเทศยังแค่สิบเจ็ด สิบแปดปีครับ นะเห็นหรือยังครับมันออกมาเห่าในช่องนะครับของมันตลอดครับ นะมันติดคุกจริงไหมไอ้ชาญชัย นะครับ ไอ้สมชายแสวงการ ไอ้เจตบนไอ้ไอ้เจต ไอ้ด็อกเตอร์เจตมึงดูหน่อยเรื่องนี้ ฮะมันออกมาได้ยังไงมันติดคุกจริงไหม นะครับ ต้องไต่สวนใหม่ครับ นะฝากศาลฎีกาแผนก นะครับนะ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยครับไต่สวนใหม่ให้หน่อยครับ ว่ามันติดคุกจริงหรือเปล่า นะครับ ผมร้องแล้วนะครับผมร้องผ่านแล้ว นะครับผมสงสัยว่า นะครับคดีโกงธนาคารกรุงไทยครับตกแต่งบัญชีครับ โกงเงินธนาคารกรุงไทยเนี่ย พัน เจ็ดสิบแปดล้านครับมันขับไล่ท่านทักษิณบอกว่าโกงครับ <laughs> โกงชาติโกงแผ่นดินกู้ชาติครับ ไปดูครับมันโกงเองครับท่านผู้ชม มันโกงซะเองครับ นะเห็นหรือยังต้องไต่สวนใหม่ครับ เหมือนกับชั้นสิบสี่พวกมึงก็พยายามไต่สวนใหม่ครับ ติดคุกจริงหรือเปล่าไอ้ไอ้ลิ้มติดคุกจริงหรือเปล่าครับ อย่างคดีเขากระโดงครับ ศาลก็ฎีกาแล้วครับ นะทำไมไม่คืนให้ที่การรถไฟสักทีล่ะครับ นะเนี่ยก็ไต่สวนใหม่ให้หน่อยครับชาญชัยมึงเก่งเนี่ยเรื่องกฎหมาย นะกูฝากมึงครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่นะครับ ช่องแดงสามวานะครับจะให้พี่น้องหูตาสว่าง ว่าที่เรานะครับ นะเข้าทางฮุนเซนหมดม็อบพวกนี้คือช่วยฮุนเซนครับ นะอย่าไปช่วยฮุนเซนครับ ถ้าท่านไปร่วมกับมันถือว่าท่านนะครับขายชาติครับ หนักแผ่นดินครับ ไปช่วยฮุนเซน นะแทนที่คุณจะช่วยอุ๊งอิ๊งครับ นะเขาอยู่แค่สองปีครับอีกเหลือปีกว่าครับหลักการปกครองและระบอบประชาธิปไตย อุ๊งอิ๊งไม่ต้องไล่ครับ ไม่ต้องไล่ไม่ต้องยุบสภา นะครับแต่ไปยุบทำไมล่ะครับเหลือปีกว่าครับมันก็หมด อายุสภา หมดอายุรัฐบาลครับมันมีวาระนะครับ นะมันมีวาระนะครับ นะท่านผู้ชม รัฐบาลนี้มีวาระมันไม่ได้อยู่ค้ำฟ้านะ ไม่เหมือนกับประยุทธ์นะมันจะอยู่สิบปียี่สิบปีเหมือนกับพลเอกเปรมใช่ไหมจะอยู่ยังไงก็ได้เหมือนกับกัมพูชาเห็นไหมมันอยู่มากี่ปีครับพี่น้องก็ต้องการอย่างนั้นใช่ไหม ต้องการเหมือนกัมพูชาไหม เดี๋ยวก็พ่อมันเดี๋ยวก็ลูกมันครับ พี่น้องต้องการแบบนั้นใช่ไหมครับ ถ้าต้องการให้ประเทศเราย้อนถอยหลังไปเหมือนกับกัมพูชาครับ <laughs> ไปเลยครับไปเลย นะไปเป็นนะครับให้จตุพรมันจูงครับ นะให้พวกกลุ่มหน้าเก่าหน้าเดิมหน้าหมาพวกนี้ครับจูงครับ นะมันง่ายๆครับท่านผู้ชมคุณเลือกเอาแบบนั้นเลยครับ นะคุณเห็นแก่เงินร้อยสองสามร้อยครับ อย่าลืมว่าเงินเงินเทาๆเงินจากบ่อนกัมพูชาครับ นะที่บ่อนอินเตอร์เน็ตคอมเพล็กซ์ประเทศไทยเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่านักการเมืองกลุ่มนี้มันมีหุ้นส่วนกับที่กัมพูชาเขาไม่ให้เปิดถ้า บ้านเราเปิดเขาเจ๊งหมดไงเขาตายหมดนะครับประเทศบ้านรอบบ้านพวกเราตายหมดสะเทือนแม้แต่สิงคโปร์ครับแม้แต่มาเก๊า เขาไม่อยากให้เปิดพี่น้องรู้ไหม คิดไหมตรงนี้ นะครับใครจะให้เปิดล่ะครับ เปิดเขาก็นะครับใครอยากจะเข้าไปกัมพูชาครับ นะ การเมืองนะครับ นะ การเมืองของเขาเป็นยังไงพี่น้องก็ต้องรู้อยู่ นะครับการเมืองไม่ได้มาจากประชาคมเชื่อถือเชื่อมั่น ของชาวโลกไม่มีครับ นะเห็นหรือยังครับครัมเขาทำอะไรก็ได้ เขามาจากประชาชน เขามีอำนาจครับ เขาจะสั่งยิงกับใครก็ได้ครับ นะเห็นไหมครับเขาขายอาวุธแล้วครับทำ <laughs> อิหร่านนี่นะครับสะเทือนแล้ว เห็นหรือยังซัดดำก็หงายท้องมาแล้วครับ นะ ซัดดำก็หงายท้องมาแล้วจากจอร์จบุชครับเห็นหรือยัง นะตอนนี้ก็ใครแหละครับนะคล้ำจัดแล้ว เห็นภาพไหมพี่น้องต้องเข้าใจครับการบ้านการเมืองต้องทำ ต้องทันครับเพื่ออนาคตลูกหลานเรา ถ้าคนรุ่นเราไม่สู้ครับ ลูกหลานเรานะครับ เหลือแต่ก้างครับ มีแต่นี่ไงครับ แล้วบอกว่าอ้าวทำไมล่ะครับเงินหมื่นทำไมไม่ได้สักทีครับบางท่านก็บอกว่าเงินหมื่นยังไม่ได้อุ๊งอิ๊งสู้ต่อครับนี่เขารู้ไงครับแต่มันมีนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ้าว นะครับนะยังหน้าด้านอยู่เงินหมื่นก็ไม่ได้ครับมันจะได้ยังไงครับเงินหมื่น นะมึงจะได้ยังไงครับรัฐบาลที่มาแค่สองปีครับ นะพวกมึงอยู่มาสิบปีครับรัฐบาลที่พวกมึงเชียร์น่ะพวกมึงได้อะไรกูก็ถามหน่อยครับ นะสิบปีมึงได้ถึงหมื่นไหมทีละสองร้อยสามร้อยครับแต่เขาโคมไปแดกเท่าไหร่ครับ เผ่าภูมิกำลังตามอยู่ครับเงินหายจากบัญชีไป หนึ่งล้านล้านครับประยุทธ์ประวิตรมึงจะว่ายังไงครับ นะมีสื่อตรงไหนครับที่มันพูดครับ เผ่าภูมิโรจนกุลครับ ช่วยการคลังเขาตามอยู่เงินมันหายไปจากบัญชีครับหนึ่งล้านล้าน นะครับนะ แชร์ต่อยนะครับท่านผู้ชมต้องขอบคุณนะครับรัฐบาลนี้ครับ อ่าเห็นหรือยังครับ ศัตรูเยอะครับ นะศัตรูเยอะรัฐบาลนี้ครับปราบยาบ้าปราบสิ่งเทาๆครับ ปราบข้ามประเทศครับโดยเฉพาะท่าน ทักษิณนะครับท่านได้ดาบไงครับ ดาบ <laughs> ประธานอาเซียนครับ เห็นไหม